ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจากช่องปัญญาอ่อนของผมนะครับนี่ได้คลิปแล้วนะครับ เจอลูกอีเหี้ยปากดีนะครับเดี๋ยวเจอกูไอสัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวกูบอกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูบอก ไอ้อ้วนกูขอตะกี้
ไม่สนน่ะ
내가 찾아주지.
ตายลูกอีเหี้ย
찾았다.
재장전 중.
เต้กูไม่ไหวแล้วว่ะเหี้ยกูข้างแล้วว่ะไอสัตว์
놈들을 처치.
เดี๋ยวเยี่ยมมาก
ชอบเลยปาก ถ้ากูตะโกนบอกชุบกูดิไม่ชุบ
คนมาเกิด
재장전 중.
เย็ดแม่เอาจัดอะดูโอ้โหแพ้ ยาก กูดูแต่มันเลยสัตว์กูกดดันด้วย
완료.
อ้วนมึงก็ดูฝั่งนี้ดิอ้วน
มึงบอกดิมึงบอกดิอ้วนอ้วนครับดูให้หน่อยอะมึง
아군이 한 명 남았습니다.
เอาแล้ว เอาแล้ว สายแล้วว่ะ
ไอ้อ้วน
까딱하면 전부 어둠으로 바뀌어버리니까.
ไม่ก็ โทรคุยสิ
คอยรอไอ้สัตว์มึงรอกูเลยน้อง มึงรอกูเดี๋ยวมึงได้เล่นไอ้เหี้ย
บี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 
มันเริ่มฟอร์มมันเริ่มฟอร์มไอ้เหี้ย
ก็มึงบอกว่ามันจะเงียบไงมึงก็คุยกันสองคนเลย เงียบกว่าเดิม
เย็นล่ะ
ไปบีเลยเดี๋ยวกูเล่นเองกูจะโยนเลยเหี้ยรอด่าไอ้สัตว์
어디에 있지? 두 명 찾았다.
เออว่ารีบตายดิอ้วนเดี๋ยวรอปืน
ท่านี้กูโยนขั้นสุด
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าวแล้วถ้ากูพูดอย่างเงี้ยมึงไม่รำคาญเหรอ
เดี๋ยวรอปืนตกเดี๋ยวกูบอก เอ้ยไม่ก็แบบขอปืนอ่ะขอบคุณครับอ้วนเหี้ยขอบคุณครับไอ้อ้วนไอ้สัตว์ เสียมึงก็อ้วนอ่ะปากมึงก็ใหญ่อ่ะ
놈들을 쓰러뜨려.
สวยเสียสวยสวยมากเสีย
적을 세웠어.
가만히 있어. 스파이크 설치.
สัตว์
Cover me, cover me.
Cover me ได้ เจอกู
저기다.
Heaven ครับอ้วน
재장전 중. 여기야. B 지점 적 발견.
어디 숨었어?
Heaven heaven คู่เลย heaven คู่
กูใช่ปะ
Heaven heaven อ๋อบิม you can smoke here
ลอง
저기야.
กูลองตั้งรูปเนี่ย
มึงก็ทำตามที่กูบอกสิ
ไอ้อ้วนลงมาดิ
เอ้าโง่สวยงี้ดิ
적군이 한 명 남았습니다.
ปืนใช้แล้ว
จ้าล่ะ
กูใช้ปืนมาเนี่ย
다들 집중! 이제 판도를 바꿔보자고.
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใช้
เจเจขอบคุณครับ
ไอ้ฟิสิกส์ไง
เจเจขอบคุณครับ เจเจขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเจเจขอบคุณครับ
หาพื้นที
ตอนนี้แรกแร่ก
ฮอต
ระยะทางอ่ะกูรู้แค่เนี้ยตอนม.2 อ่ะ
ฮอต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 
ประมาณนั้นเออ
สักอย่างอ่ะกูลืมหมดแล้ว ติวพรุ่งนี้ทัน
재장전 중.
ไม่ทัน
저리 비켜!
โมโหไอ้เหี้ย
잘
ใจเลยใจใจใจไอ้หกไว้เลย ใจย่างใจย่าง
내가 찾아 줌.
เฮ้ยตามมาดิกูไอ้เหี้ย
한 명 발견.
โอ้
놈들을 처치해.
เลย
กูปล่อยมันตายสวยปล่อยมันตายสวย
เพื่อน
rotate ไป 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 ฮะ
어이, 나 열
적군이 한 명 남았습 니다.
สวย
โอ้ยอ่ำ โอ้ยอ่ำ สึกหลังมึงเห็นตัว
อีตัวกูไม่เห็นวะ
สึกหลังมึงตัวสึก ก็มันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
여기야.
เนี่ยเมื่อกี้มันอยู่ตรงเนี้ย
여기야.
Garage bro lobby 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 นะครับอยู่ lobby อยู่ lobby ซิกซิกอยู่ lobby มาละ ปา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 สแกน
เราวันแท็บ
ปาสแกนไปที่ปาสแกน
내가 찾아주지.
พระพุทธอ่านพระพุทธ อ่านเศรษฐกิจ ไม่มี มึงก็ไปเก็บเนื้อหาในนี้ search ดู ออกหมดอะเอาสอบม.4 มันออกหมดพร้อมแต่ม.1 นี่
이런 말 하기 싫지만 팀 플레이가 최선이겠네.
ถ้า
So what's the plan?
ไอ้ที่คุยตอนนี้ก็น่าจะตัดเสียงออก <laughs> เอาแค่เสียงที่ด่าไอ้เหี้ยผู้หญิงไอ้สัส นี่ไงอ่านคนเดียวเดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วใช่ไหมล่ะ ไม่ปิดหรอกมึงเอากูออกแหละแล้วก็คุยกันสองคนเว้ย
จะรังแกกันอย่างนี้ก็ได้นะเว้ย
ฮะตี 3
น่าสนใจ
แล้วพรุ่งนี้ไปโรงเรียนอยู่ไหมเนี่ย
공 포를 맞이해라!
กูว่าไป
โอ้
재장전 중.
หมายถึงมัน
ไปทำไมวะ
โอเคปะ
어디 숨었어?
โอ้ยยิง
바다.
เอากูออกสิแน่จริงอะ ปิดเลยปิดเลยกูเล่นเกมอยู่
เฮ้ย
จบละจบละมาโฟกัสต่อ
ระวังคูน้ำ
아군이 한 명 남았습니다.
กูใช้หมดทุกอย่างเนี่ยตอนเนี้ย
자극제 신호기 설치.
시야 차단.
벽을 세웠어. 재장전 중.
Plant, plant, plant.
เออทำอยู่
Oma.
적군이 한 명 남았습니다.
ฟังด็อกเตอร์เนี่ยฟังด็อกเตอร์ ครับด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์
숨었어.
ผมผิดเองครับด็อกเตอร์
โอ้โง่อีกแล้ว
Heaven knows.
รู้แล้วรู้แล้ว
Ah, hula. I love you.
아슬아슬했다니.
ไอ้ผู้หญิงพูดดิพูดดิกูไม่พูดอ่ะโอ้กลัว
Smoke lang ako dito sa B. B side smoke.
ด็อกเตอร์เป็นไรด็อกเตอร์
여기야.
ครับกูไม่ได้โป้ไอ้ควายนูตเหี้ยอะไรกูโป้เหรอไอ้เหี้ยมึงเอ๋อหรือเปล่าเนี่ยพิมพ์ภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษไหมเนี่ยไซเฟอร์นูตคือกูโป้สัญญาไอ้เหี้ยพิมพ์อะไรไม่รู้เรื่อง
내가 찾아주지. 놈들을 쓰러뜨려.
ไว้เฮียไอ้พี่อันติ
กูเอาอะไรไปดีไว้อะไรเฮีย
จริงไหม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 
열받았거든.
ดูด็อกเตอร์ด็อกเตอร์พูดอ่ะพี่ก็ดูด็อกเตอร์พูดดิ
운반자
โทษพี่พี่โทษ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 พี่
ตกใจตกใจ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ดูนะเดี๋ยวเจ็ดมันพิมพ์ละเดี๋ยวเจ็ดมันพิมพ์ละ
공수
แน่
ว่าอะไรสัตว์
โชค
스파이크 설치.
ด้านหลังสองตัวเลย
저기다. 적군이 한 명 남았습니다.
โง่ไอ้เหี้ย
มีอะไรโทษกูก่อนเนี่ย
มึงเหลิงเหี้ยคิว15ตัวมึงเหลิงควยเลยเนี่ย
Ah, Chongo.
เฮ้ยพูดอะไรวะเหี้ย
ไอ้นี่มันหลอนสัตว์สิ่งที่นี่มันไหวไหมเนี่ย
เหี้ยหลอนนี่หลอนไอ้สัส
เดี๋ยวดูด็อกเตอร์มันตายแล้วมันจะพานกูเฮียไอ้ห่าไซเฟอร์ what the fuck
เออมันเป็นเหี้ยโทษแต่ไซเฟอร์ก็ไม่รู้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
แต่กูยังไม่ทำเฮีย
เออไม่ได้ทำอะไรให้มันเลยเหี้ยเออนั่นนี่บักควยนี่
할 수 있어.
Stinger เกาะใหญ่ไหมเต้ meta ใหม่นะ
เล่นก่อนเลย
กูจะไม่ตายเล็กเกาะเล็กอะตายแล้วไม่มีใครยิงกูโดนเลยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อะไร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 มึงเป็นไรมึง มึงเป็นที่อะไรมึงเนี่ย
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ยมึงเอ๋ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ยังไม่ทันทำอะไรเลย มึงก็ไม่ตายดิมึงโทษกูทำไม
เรียกเซียนห้องเตะ
เหี้ยแอลลี่เหี้ยอะไรมันเหี้ยอะไรมันเนี่ย มันหลอนคุยแล้วเนี่ย
어디 숨었어?
ดมกาวมาเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่เสร็จครับพี่ว่าไอ้เจ็ดมันอาการหนักไหมพี่ครับ
เออเออต้องงี้ดิพี่ต้องงี้ดิ
เออตรงนี้
เป็นบ้า
กูชอบไอ้สัส
อ๋อตอนแรกนึกว่ามันด่ากู รอดตัวไปนะไอสัตว์ด่ากูมึงโดนแล้วเนี่ยขอบคุณครับ เดี๋ยวจะขึ้นว่า Cypher and Fade noob
어디에 있지?
เฟสเจ็ด130
เดี๋ยวครับ
ไม่เดี๋ยวดูกูมาไป
Hakuna Matata.
ฮะ
놈들을 쓰러뜨리. 적군이 한 명 남았습니다. 스파이크가 B 지점에 떨어졌습니다.
คือขอแบนดอลได้ปะ
เอาไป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 
30초 남았습니다. 꼼짝 마라.
อะไรวะ Cypher noob อะไรวะ มันเอ๋อคุยอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยด็อกเตอร์
พิมพ์อะไรของมันมันไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
10초 남았습니다.
ติ้งวินนะ เพราะว่าหลังเคลียร์ไม่มีอะไรเลย
กูหน้ามึงเนี่ย
내가
กูต้องกลัวไหมกูต้องกลัวไหมกูต้องกลัวไหมไอ้สัตว์ไอ้ควยตายแล้วร้องไอ้สัตว์
โอ้โหหาไม่รู้จะด่าอะไรละไม่รู้จะด่าละเล่นดีกว่าไม่รู้จะด่าละแต่คนเล่นดีกว่าตัวเองไม่รู้จะด่าอะไรละ
เอ้ยมึงก็พิมพ์สิ เฮ้ยไล่มีการไล่ว่ะมีการไล่ว่ะ
มันรู้อยู่แล้วไอ้สัตว์มึงไม่ต้องบอกหรอก ไอ้ควายมันรู้อยู่แล้วกูอยู่บีโง่
어디에 있지?
มึงจะบอกทำไมอ่ะบอกมันได้เลย
ปล่อยมัน
มึงจะโยนทำไมอ่ะ ขอก็มึงแต่ละองค์เนี่ยเหี้ยมึง
ไซเฟอร์มี
โอเคครับโอเคครับกำลังโอ้โทษโทษครับโทษครับโทษครับ
นี่นีออนโดดไอ้เหี้ย
เจ็ด80
โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยมันล้อเลียนว่ะ
이제 꿈 깨시지. 궁극기 준비 완료.
Oh yeah. Alright.
เฮ้ยเหี้ยเมาเหี้ย
เมาหรือเปล่าเมาหรือเปล่าเนี่ย
순간만을 기다렸어.
เมาฟาเทคเนี่ยตรงเนี้ย ไปขอไอ้จัน
세이지. 작정하니까
ขอไอ้จันกินเนี่ย
제대로구나. 잘했어.
ตัวเบียวไอ้เหี้ย มึงลองทักถามดิมึงเบียวไหมเนี่ยเจ็ตเนี่ย มันฟอร์มด่าคนอื่นไปเนี่ยไอ้ข้างในอะ เสือกเสือก
เอาเสร็จกูมาช่วย
เฮ้ยเฮ้ยที่เจอมันพอดีสัตว์แหลมเข้ามาดิ
재장전 중.
แหลมมาดิแหลมมาดิยังไงก็ตายอ่ะ100%อ่ะ
적군이 한 명 남았습니다.
เนี่ย ยังไงก็ตายเนี่ย
스파이크가 공격팀 시작 지점에 떨어졌습니다.
ทำอะไรทำเหี้ยอะไร
어디에 있지? 무결점 플레이.
โอ้หวยได้แต่สั่งไอ้เหี้ยควายกระจอกไอ้เหี้ยยิงได้25เมมหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ย
จริงครับจริง